ผลผลิตทุเรียนในประเทศไทยร้อยละแปดสิบเราส่งออกนะฮะท่านผู้ชมครับและตลาดใหญ่ของเราก็คือประเทศจีน แต่ปัจจุบันเนี่ยจีนเนี่ยเขามีนโยบายเรื่อง zero COVID เขามีมาตรการเข้มมากเลย ในการที่จะนำผลไม้เข้าไปเนี่ยก็มีการตรวจสอบอะไรต่างๆและ ส่งผล ต่อการส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีน ด่านทางบกของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเวลาที่เราส่งนะทุเรียนไปยังประเทศจีนเนี่ยจะผ่านสี่ด่านสำคัญนะฮะโยอี้กวนพิงเสียงตงซิงแล้วก็โมฮานแต่ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าโยอี้กวนพิงเสียงและตงซิงเนี่ย ปิดนะท่านผู้ชมครับปิดเลยข้อมูลที่สอบถามเกษตรกรเมื่อวานนี้นะท่านผู้ชมครับเขาบอกปิดตอนนี้มีแค่การระบายรถ ขนตู้ต่างๆที่มารออยู่เรียบร้อยแล้วในที่ด่านเนี่ยเท่านั้นเอง แต่คันที่จะมาใหม่เนี่ยไม่รับแล้ว มันจึงเกิดการระบายสินค้าที่ช้ามาก นะฮะผู้ส่งออกทุเรียนของเราตอนนี้พันกระดุมเนี่ยนะฮะก็เลยส่งผ่านเนี่ยนะครับด่านบอเตนโมฮานเป็นหลักไปทางเชียงของทางลาว แต่ ข้อมูลเขาบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยให้ตู้ผลไม้เนี่ยผ่านด่านของไทยเนี่ยวันละประมาณห้าตู้ ห้าตู้เขาบอกว่าช่วงพีคๆนะท่านผู้ชมครับที่ทุเรียนออกเยอะๆเนี่ย ประมาณเมษาพฤษภาเนี่ย วันวันหนึ่งประมาณเจ็ดร้อย แปดร้อยถึงพันตู้ แต่ทุกวันนี้ ผ่านด่านนี้ห้าตู้ โอ้โห เป็นปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาใหญ่มากเพราะฉะนั้น ผู้ประกอบการก็เลยปรับ ส่งออกทางเรือ ที่แหลมฉบังนะฮะก็จะใช้ระยะระยะเวลาเนี่ยนานกว่าส่งทางรถหน่อย อีกส่วนของตอนนี้หันมาปรับใช้ส่งทางเครื่องบินเลยเป็นแบบพรีเมียม เขาบอกส่งทางเครื่องบินข้อดีคือ การตรวจสอบมาตรการต่างๆเนี่ยมันจะน้อยกว่าทางรถ ใช้เวลาในการตรวจสอบน้อยกว่า ขึ้นเครื่องปุ๊บไปจีนนะใช้เวลาน้อยกว่า นะแต่ มาประสบปัญหาเรื่องค่าขนส่งสิครับตอนนี้ อย่างที่บอกฮะตอนนี้เขารับนะครับกระดุมเนี่ยโลละสองร้อยหกสิบห้าอย่างเงี้ย แต่ถ้าส่งไปจีนโดยเครื่องบินเนี่ยคิดค่าขนส่งกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห มาดูครับแนวทางการแก้ไขของภาครัฐนะก็ไม่ได้เรียกว่าปล่อยให้เกษตรกร นะชาวสวนทุเรียนผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนนั้นประสบปัญหาเพียงลำพังนะฮะก็มีมาตรการต่างๆเช่นเรื่องโครงการล้งปลอดโควิดมีล้งของไทยเราในเข้าร่วมโครงการประมาณสี่ร้อยกว่าล้งละ ข้อดีก็คือเวลาเข้าร่วมโครงการมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี ต่างๆเนี่ย เวลาไปถึงด่านเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเปิดตรวจสอบทุกตู้ ตรวจสุ่มบางตู้ได้ ไม่เช่นนั้นตรวจทุกตู้เนี่ยใช้เวลาการตรวจที่เนิ่นนาน ส่งทางรถไฟฮะจีนลาวเนี่ยนะไม่ต้องแวะที่ด่านโมหาน ก็ล่นระยะเวลาค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆไปได้ และกำลังนะครับประสานจีนลาวเวียดนามไทยเพื่อเร่งหารือ นะเกี่ยวกับเรื่องของด่านต่างๆเนี่ย เพราะเราจะส่งผลไม้ต่างๆเนี่ยไปจีนเนี่ยเราไม่มีพรมแดนติดกับจีนเราก็ต้องผ่านเนี่ยฮะทางเวียดนามทางลาวเนี่ย ก็จับมาคุยกันเลยสี่ฝ่าย นะเรื่องด่านต่างๆเนี่ย ว่าจะมีการบริหารจัดการอย่างไรเปิดช่วงไหนด่านไหนอำนวยความสะดวกให้เราได้อย่างไร และอยากจะมีกรีนเลน สำหรับผลไม้ไทยเลย เพราะผลไม้เนี่ยมันไม่ใช่เสื้อผ้า มันไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ใช่นาฬิกาอะไรต่างๆที่ มันไม่เน่าเปื่อยแต่ผลไม้มันเน่าเปื่อย บางทีใช้เวลาเนิ่นนาน กว่าจะไปถึงมันสุกเกินไปมันงอมเกินไปมันเน่าเสียได้นี่ เพราะฉะนั้นอยากให้มีการเพิ่มกรีนเลนสำหรับผลไม้ไทยโดยเฉพาะเพื่อแก้ไขปัญหา